ไม่ใช่หญ้านะคะทุกคน แต่เป็นซุ้มดอกขจรค่ะ ที่นี่และกินเบื่อแน่นอนเลย ออกมาสวยมากเลยค่ะงาม รอบนี้ตั้งใจแบบว่าเปลี่ยนที่ปลูกทำซุ้มให้อย่างดี กินเบื่อได้แบ่งขายแน่นอนค่ะ แบ่งลูกค้าบ้างแล้วค่ะ ลูกค้าที่อุดหนุน ผลไม้แปรรูปของแม่น้ำนะคะ นี่กินเบื่อแน่นอนปีนี้ รอบนี้ทำซุ้ม ช่วยๆให้เขาอยู่เลยค่ะ นี่ดอกเขาค่ะ ดอกนี่เริ่มออกเยอะแยะเลยค่ะ ดอกนี่ออกเยอะแยะเลย นี่ค่ะ เดี๋ยว ที่ เล็กๆอ่อนๆเนี่ยฮะมาแต่ว่าเก็บไปเยอะเลย เมื่อวานนี้ นี่ค่ะ นี่จะออกอีกเยอะเลยค่ะ จะออกอีกเยอะเลยทำซุ้มให้เขา ได้ออกงามๆสวยๆมียานมีกิ่งพันธุ์ค่ะ ถ้าลูกค้านี่คือ ฝาก กิ่งฝากยานไปได้นะคะฝากเท่าเขาเลย <laughs> ที่มีตา ที่มีรากนะคะ ให้แบ่งปันกันปลูกได้ถ้ามีพื้นที่นะคะทำแบบนี้ เขาจะ ออกดอกให้เราได้กินมีประโยชน์มากเลยค่ะ นี่